ครับตามติดชีวิตพอสครับพาน้องพอสคุณแม่ลุงและพี่พันธุ์มากินวันวาเลนไทน์ โอ้มองหน้า <laughs> อร่อยไหม ก็ 14 กุมภาวันวาเลนไทน์นะครับก็พามา ทาน บุฟเฟ่ชาบูนะ บรรยากาศดีมาก สายพานนะ แล้วก็ซูชิ นะครับ ก็พี่พันธ์ก็จัดเต็มเลย ในส่วนของ กุ้งนะ ครับตอนนี้พอสกินเสร็จแล้วนะครับมากวน จะนั่งสายพานแล้วตอนนี้นะฮะ ก็ พานอร่อยไหม ตกใจ ครับก็เนื้อมาใหม่เนื้อโกเบ <laughs> ก็ คลิปนี้คงไม่มีอะไรฮะ ถ่ายเพียงเท่านี้อ่ะพอส bye bye หน่อยพอส จบคลิปมาเลยถ่ายเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ คลิปเบื้องหลังครับยังไม่อิ่มนะฮะ กินไอติมกันต่อนะ <laughs> อร่อยไหม อร่อยพี่พันธ์ก็จัดเต็มมาเลยไอติมแบบพูนๆนะฮะ ดูในจานยังไม่หมดเลยนะ จัดไอติมเพิ่มอีกนะ โอเคครับก็คลิปนี้ bye bye หน่อยแล้วจบคลิปจริงๆเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า 200 ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า